สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่ามีสาระนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของชายผู้ฆ่าซานตาคลอสนะครับ เขามีนามว่า John mcphee นะครับ ทุกคนนะครับคงจะรู้จักซานตาคลอสเป็นอย่างดีนะครับ เขาคือชายใจดีที่ออกมาแจกจ่ายของขวัญให้เด็กทั่วโลกในทุกวันคริสต์มาสนะครับ แต่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะครับ หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ได้มีชายคนหนึ่งชื่อ John mcphee นะครับ ถูกตั้งฉายาว่าเป็นผู้ที่ฆ่าซานตาคลอสนะครับ เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คือในช่วงเดือนธันวาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นักหนังสือพิมพ์ผู้หนึ่งชื่อว่า John mcphee ได้คิดวิธีการโปรโมทงานเทศกาลคริสต์มาสที่จะจัดขึ้นในเมืองเมซา รัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกานะครับ แม็กพีซคิดแผนการโปรโมทอย่างอลังการ เขาได้ไอเดียมาจากคริสต์มาสปีก่อน ที่ให้ซานตาคลอสเดินทางมาด้วยเครื่องบินและก้าวลงมาจากเครื่องบิน แต่แม็กพีซคิดไปไกลกว่านั้นนะครับ เขาวางแผนที่จะให้ซานตาคลอสกระโดดลงมาจากเครื่องบินด้วยร่มชูชีพ ซึ่งสำหรับเมืองเมซาซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ เขาคาดว่าทุกคนตื่นตาตื่นใจแน่ๆนะครับ แม็กพีซได้ไปคุยกับนักบินและจ้างสตันแมนให้แต่งชุดเป็นซานตาคลอส โดยให้สตันแมนกระโดดลงมาในไร่ หลังจากนั้นก็พาเหรดเข้าไปในตัวเมือง ได้มีการโฆษณาถึงการกระโดดร่มนี้ลงหนังสือพิมพ์ สร้างความตื่นเต้นให้กับชาวเมืองเป็นอย่างมาก และร้านค้าต่างก็คาดหวังว่างานปีนี้คงจะคึกคัก และสร้างยอดขายให้ร้านค้า แต่เมื่อวันงานมาถึง คือวันที่ สิบหก ธันวาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปรากฏว่าสตันแมนคนนั้นนะครับ ที่ต้องแต่งตัวเป็นซานตาคลอสเกิดเมาหนัก ไม่สามารถแสดงได้ แม็กพีซนั่งไม่ติด หากเขายกเลิกงาน เขาจะต้องโดนด่าและแถมเจ้าของงานธุรกิจต่างๆ คงไล่ล่าและฆ่าเขาเป็นแน่นะครับ แม็กพีซจึงนึกวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ด้วยการขอยืมหุ่นรองเสื้อจากร้านเสื้อผ้า และนำหุ่นไปแต่งชุดซานตาคลอส จากนั้นก็จะติดร่มชูชีพแบบกางเองอัตโนมัติ เมื่อปล่อยหุ่นลงมานะครับ ด้วยความที่จุดที่ปล่อยหุ่นนั้นอยู่ไกล เมื่อหุ่นลงมาถึงพื้นตัวแม็กพีซเองนะครับ ก็จะแต่งตัวเป็นซานตาคลอส และออกมาสวมรอยสวมรอยหุ่นที่ปล่อยลงมา แต่พอปรากฏว่าเวลาจริงมาถึง ปรากฏว่าร่มที่ผูกไว้กับตัวหุ่นนั้นนะครับ เกิดไม่ทำงาน ทำให้หุ่นที่แต่งตัวเป็นซานตาคลอสตกลงมายังพื้นด้วยความเร็วสูง ทำให้เด็กและประชาชนที่มาดูต่างหวีดร้องด้วยความตกใจ แต่ถึงแผนจะพลาดแม็กพีซนะครับ ก็ยังดำเนินแผนต่อไปด้วยการแต่งชุดเป็นซานตาคลอสและพาเหรดไปในเมือง และก็บอกว่าการที่ซานตาคลอสหล่นลงมาพื้นโดยที่ร่มไม่กางและรอดนั้นนะครับ ก็เป็นเวทมนต์หนึ่งของซานตาคลอสนั่นเองนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ งานนี้ก็ประสบความสำเร็จด้วยดี แต่ชาวเมืองและเด็กๆต่างก็ติดตากับการที่ซานตาคลอสหล่นลงมาถึงพื้น และเรื่องของซานตาคลอสที่หล่นลงมาถึงพื้นดินโดยไม่โดยที่ร่มไม่กางนั้นนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่พูดคุยไปทั่วเมืองนะครับ แม็กพีซถูกตั้งฉายาว่าเป็นผู้ที่ฆ่าซานตาคลอสและเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในคลิปนี้นะครับ หากท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ